สวัสดีครับ การปลูกฝังและพัฒนาชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์เป็นสิ่งที่ดี เป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว สำหรับคลิปนี้เป็นการสาธิตเกี่ยวกับการรีดผ้าที่ถูกต้อง ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ครับ เราก็มาอยู่กับการรีดผ้านะครับ อุปกรณ์ในการรีดผ้าที่จำเป็นต้องมีนะครับ หนึ่ง โต๊ะรีดผ้า และสอง เตารีดครับ และลำดับที่สามที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเสื้อของเรานะครับ ครับผม ในการรีดเสื้อ เราจะแบ่งเสื้อด้วยกันออกไปทั้งหมดสี่ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือ ส่วนคอปกนะครับ ที่เราจะรีดเป็นส่วนแรก ส่วนที่สองคือครับ ช่วงไหล่ด้านหลังนะครับ เราจะรีดเป็นส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สามคือแขนเสื้อนะครับ และส่วนที่สี่คือตัวเสื้อนะครับผม แรกที่เราจะรีดก็คือส่วนปกเสื้อก่อนนะครับ วางปกลงไปนะครับ แล้วรีดนะครับ แล้วก็ ลงดีครับ ส่วนที่สองที่จะรีดก็คือด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาไปข้างหน้าเลยนะครับ แล้วครอบไว้ครับผมช่วงไหล่เสื้อนะครับ ครับ ส่วนที่สี่ที่จะรีดก็คือแขนเสื้อนะครับ เราจะจะรีดจากด้านหลังแล้วมาด้านหน้านะครับ ครับ และส่วนสุดท้ายส่วนตัวเสื้อนะครับ เราจะเริ่มรีดจากตัวบนก่อนนะครับ ครับ แล้วก็มาแล้วส่วนที่ต่อไปครับคือตัวเสื้อด้านล่างนะครับ ครับ เมื่อเรารีดเสร็จแล้วเราก็จะได้ผ้าที่เรียบนะครับทั้งข้างหน้า และข้างหลังนี้นะครับผม ครับสำหรับการสาธิตการรีดผ้าที่จบไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติในการใช้ทักษะชีวิตได้ หลังจากนี้ให้นักเรียนนำไปปฏิบัติและ ถ่ายคลิปวิดีโอหรือภาพถ่ายส่งมาทางไลน์ส่วนตัวนะครับ ในระดับชั้นม หนึ่งถึงม สามนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูพลอยนะครับ วันนี้ครูขอขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ